โอ้ยตายแล้วน้องเอิร์ธจ๋าไหวไหมลูกไหวไหมเนี่ยไหวไหมโอ้ยเป็นยังไงบ้างบอกด้วยนะบอกน้าด้วยแล้วงูอะไรมันกัดน้อง
ไม่รู้งูอะไรครับผมเห็นแต่หัวมันไม่ได้ครับเห็นแต่หัวดำๆครับ
จำหน้าตามันได้ไหม
โอ้ยตายแล้วพอละขอดูหน่อยได้ไหมคะว่ามันกัดตรงไหนอะ
ไม่ได้
ไม่ได้จะรู้ได้ยังไงว่ามันกัดแบบฝังเขี้ยวหรือกัดแบบถาก
โอ้ถักถ่ายหรือฝังเขี้ยวก็ช่างหัวมันเอาเป็นว่าผมโดนกัดก็แล้วกัน
ว้ายไม่ได้นะน้องไม่ได้ถ้าเราไม่รู้ว่าโดนงูกัดตรงไหนแล้วพวกเราจะปฐมพยาบาลกันยังไงจ๊ะ
ค่ะคุณเอิร์ธเร็วๆรีบบอกมา
เร็วๆสิบอกหน่อยเร็ว
เร็ว
ใจเย็นๆก่อนผมโดนกัดตรง
ตรงไหนลูกตรงไหน
ก็พูดสิคะพูด
เร็ว ตรงอะไรอะลูก
อะไร
เดี๋ยวดูนี่นะครับ
อะไรให้ไปดูเลย
ผมโดนกัดตรง มะนาวแป้นเนี่ยครับ
กัดตรงไหนไม่กัดกัดตรงมะนาวแป้น
อย่าเป็นเลย
เอายังไงดีอะนะ
อะไรมากัดตรงนี้ด้วย
ยังไงดีอะ
อ๋อดิโบราณเขาบอกว่าถ้าโดนงูกัดตรงไหนนะต้องเอาเชือกรัดเหนือแผลไว้กันพิษกระจายนะจ้า
แล้วถ้ากัดตรงแข้ง
ก็เชือกรัดหัวเข่าไว้กันพิษเข้าสู่หัวใจ
แล้วถ้ากัดที่มือ
ก็เชือกรัดแขนไว้กันพิษเข้าสู่หัวใจ
แล้วถ้ากัดแมงจ่าย
ก็เชือกรัดห้วยขวางไว้กันพิษเข้าสู่รัชดา
จะมารัชดาอะไรกันครับสนใจมะนาวแป้นผมก่อน
กัดมะนาวแป้นแล้วยังไงอะเราต้องรัดที่แตงกวาเหรอหรือรัดมะนาวหรือต้องรัด
โอ้โหมาถามอะไรอ่ะ มันก็ถามอะไรมั่วแล้ว ฉันก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าคนโดนงูกัดมะนาวแป้นเนี่ยเขาต้องทำยังไงกันแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วย
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องเถียงกันแล้วนี่พาผมไปส่งโรงพยาบาลหน่อยครับเอารถอะไรไปก็ได้เพราะรถผมนี่ล้างอยู่
โอ้ยรถได้ยังอยู่ที่อู่ยังเลยยังไม่ได้ไปเอาเลยจ้า
โอ้แล้วจะ
เอารถจักรยานคนละไปเอารถจักรยาน
โอ้ยจักรยานอะไรพี่ผมโดนกับมะนาวแป้นนะพี่ให้ผมปั่นไปเนี่ยมะนาวแป้นก็เสียดสีกับอานจักรยานเนี่ยปดแป๊ดปดแป๊ดสิพี่ เรียกรถพยาบาลเร็ว
เอายังไงเอาเรียกสิ
เอาเบอร์อะไรอะคะเบอร์
เบอร์อะไร1669ไง
1669
เร็วๆได้ไหม
อีนักเรียน มาดิ
ต่อ ฮัลโหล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 เฮ้ยแบตหมดนะ ยังไงดีงูไหนขอดูกันไหม
โอ้ ย
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน